สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อจะมาแนะนำนะครับ การทำเว็บแอปนะครับ ระบบลงชื่อเข้าใช้ แล้วก็ระบบ ลงทะเบียนนะครับ ในหน้าเดียวกันแบบนี้สลับไปสลับมาแบบนี้สวยๆนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มหรือว่ามาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับนี่ครับนี่คือคลิปนะครับต้นแบบนะครับที่ผมเข้ามาดูนะครับ ซึ่งเขาก็ทำเป็น HTML CSS นะครับ JavaScript ธรรมดานะครับ แล้วผมก็จะเอามาประยุกต์เป็นเว็บแอปได้อย่างไรนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับเว็บนี้นะครับที่นะครับให้โค้ดนะครับให้เรามาทดสอบใช้งานกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์คลิปนี้ใต้คลิปสอนให้นะครับ เมื่อเราเปิดลิงก์นี้ขึ้นมานะครับ เลื่อนลงมาตรงคำว่าแสดงเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นเขาก็จะให้เราดาวน์โหลด Image นะครับ ภาพนี้นะครับ ภาพ Image ตัวนี้นะครับเนี่ยเป็น SVG นะครับ ให้เราดาวน์โหลดลงมาไว้ที่เครื่องของเรานะครับ แล้วค่อยอัปโหลดขึ้นไปบน Google Drive นะครับ จากนั้นก็จะมี source code ครับลิงก์นี้นะครับ คลิกไปที่ลิงก์ source code เลยครับ นี่นะครับ responsive นะครับ sign in sign up form นะครับ use HTML and CSS นะครับ เราก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ นี่ครับเขาก็จะมีโค้ด index ให้เรานะครับ แบบนี้นะครับอ่ะผมก็จะเริ่ม copy เลยนะครับ index นะ copy โค้ด index ของเขาเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับเนี่ยคลิกขวาคัดลอกครับ จากนั้นนะครับผมก็จะมาสร้างนะครับ ก็คือเปิด Google Drive ขึ้นมาครับ เปิด Google Drive ขึ้นมานะครับ คลิกขวาเพิ่มเติมนะครับ App Script นะครับ สร้าง App Script ขึ้นมากดสร้างนะครับ พอกดสร้าง App Script ขึ้นมานะครับ ผมก๊อปโค้ด index HTML มาเมื่อสักครู่นี้ก็มาที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกเป็น HTML นะครับ แล้วตั้งชื่อเป็น index ครับ index นะครับ กดปุ่ม enter นะครับ แล้วก็ ลบโค้ดทั้งหมดทิ้งไป Ctrl V ลงไปแบบนี้เลยนะครับ นี่คือ index นะครับ จากนั้นนะครับกลับมานะครับในหน้านี้นะครับในเว็บบล็อกนี้นะครับ ก็ไปที่ CSS code นะครับแล้วก็ copy ตั้งแต่เครื่องหมายดอกจันนะครับ มาจนถึงยาวหน่อยนะครับลากมายาวเลยนะครับ โอ้โหยาวมากนะ <laughs> มาถึงตรงนี้เลยนะครับ ก็ Ctrl C นะครับ Ctrl C กลับมาที่นะครับสคริปต์ของเราก็กดบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาที่ HTML เหมือนกันครับ HTML แล้วผมจะพิมพ์คำว่า CSS นะครับ แล้วก็เคาะ Enter นะครับ จากนั้นก็จะลบทั้งหมดทิ้งไปก่อนนะครับ ตามด้วยนะครับพิมพ์แท็กขึ้นมาเองนะครับ ตรงนี้ให้พิมพ์คำว่า style นะครับ style นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเคาะ enter ลงมา แล้วก็พิมพ์ slash นะครับ style นะครับ slash style แบบนี้ครับ แล้วค่อยนะครับเอาเคอร์เซอร์นะครับไปใส่ไว้ตรงกลางระหว่าง style กับ slash style Ctrl V ลงไปครับ โค้ดทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้นะครับ จากนั้นกลับมาที่นะครับเว็บนี้อีกนะครับ JavaScript Code นะครับ ก็ Copy หมดเลยครับ แบบนี้นะครับ Copy เหมือนเดิมครับ คัดลอกหรือ Ctrl C นะครับ กลับมาที่ App Script เราก็กดบวกนะครับ เลือก HTML นะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อว่า JS JavaScript ผมจะตั้งชื่อย่อเป็น JS นะครับ กดปุ่ม Enter ครับ แบบนี้นะครับ แล้วลบโค้ดทั้งหมดทิ้งไปนะครับ แล้วพิมพ์สคริปต์ขึ้นมาเองนะครับสคริปต์นะครับ ตามด้วย slash script แบบนี้นะครับ script slash script เอาเคอร์เซอร์ไว้ตรงกลางนี้เคาะ enter ลงมานะครับ จากนั้น Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ นี่วิธีการทำสคริปต์ของ JS หรือ JavaScript ทำแบบนี้นะครับ CSS นะครับ ก็จะต้องมี style slash style ครอบแบบนี้นะครับ แล้วก็ index นะครับ ก็วางลงไปเฉยๆได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ code.js ตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนชื่อฟังก์ชันนะครับ เป็น do get นะครับ do get โอเคนะครับ แล้วค่อยมาพิมพ์ return นะครับ html service นะครับ แล้วก็ dot create template from file เปิดวงเล็บขึ้นมาใส่ single quote พิมพ์คำว่า index ลงไปนะครับ เอาเคอร์เซอร์ไว้หลังสุดกด enter ลงมา แล้วก็ dot นะครับ เลือกเป็น evaluate นะครับ วงเล็บเปิดปิด เอาเคอร์เซอร์ไปข้างหลังสุดเคาะ enter ลงมานะครับ dot add meta tag นะครับ วงเล็บเปิดปิดนะครับ แล้วก็นะครับเลื่อนตรงนี้ลงมา copy viewport นะครับ Ctrl C นะครับ ใส่เข้าไปในวงเล็บนะฮะแบบนี้นะครับ จากนั้นเคาะ enter กด dot อีกครั้งหนึ่งเลื่อนไปล่างสุด set x frame option mode นะครับ เปิดวงเล็บขึ้นมานะครับเลื่อนตัวนี้มานะครับก๊อปตัวสีแดงๆนี่แหละ html service มาจนถึง allow Ctrl C นะครับ Ctrl V นี่เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือฟังก์ชัน do get นะครับทำตามนี้เลย เมื่อได้แบบนี้เสร็จนะครับ เมื่อได้แบบนี้เสร็จ เราจะนะครับไปเชื่อม CSS กับ JS ใน Index ได้ยังไงนะครับวิธีการง่ายที่สุดให้พิมพ์อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือพิมพ์ตัว h ขึ้นมาเลือกเป็น HTML service นะครับ dot นะครับ create template from file ตัวนี้นะครับ create template from file เปิดวงเล็บขึ้นมานะครับ ใส่ single quote นะครับ แล้วก็เลือก CSS อย่างเงี้ยนะครับ CSS อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ dot get นะฮะ content นะครับ dot get content แบบนี้ครับวงเล็บเปิดปิดขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับข้อวรรคนิดนึงใส่เครื่องหมาย question mark แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายมากกว่านะครับ ฝั่งข้างหน้านะครับ ใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะครับแล้วก็ question mark เครื่องหมายอัศเจรีตกใจ แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับนี่นะครับ ให้พิมพ์โค้ดนี้ไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยตัดนะครับนี่นะครับ Ctrl X นี่นะครับ มาที่ไฟล์ index นะครับ จากนั้นนะครับในบรรทัดที่ 9 นะครับ ตามตัวอย่างนี้นะครับ style sheet href style sheet css เนี่ยเราจะเอามาแทนบรรทัดนี้เลยนะครับเราจะแทนบรรทัดนี้ delete ทิ้งไปก่อนนะครับ Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับสำหรับ CSS เราจะเชื่อมกับนะครับ CSS กับ index โดยใช้บรรทัดที่ 9 นี้แบบนี้นะครับ ส่วน JS ก็เหมือนกันครับ เลื่อนไปล่างสุดเลยนะครับ เลื่อนไปล่างสุดนะครับ บรรทัดที่ 96 นะครับ ตรงนี้นะฮะเราลบทิ้งเหมือนกันครับ Ctrl V ลงไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก CSS เป็น JS แทน แบบนี้นะครับ เพื่อให้มันเชื่อมกันนะครับ JS กับ Index จะเชื่อมกันนั่นเองนะครับ โครงการไม่มีชื่อคลิกครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น web app นะครับ กดปุ่มเปลี่ยนชื่อได้เลยครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วครับ จากนั้นกดบันทึกครับ บันทึกเสร็จนะครับ ไปที่การทำให้ใช้งานได้นะครับ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ เมนูแรกก่อนนะครับ สร้างให้เป็น web app ก่อนนะครับ คลิกไปที่ฟันเฟือง เลือก web app ครับนี่นะครับ จากนั้นมาที่ฉันเท่านั้น เปลี่ยนเป็นทุกคนนะครับ แล้วคลิกการทำให้ใช้งานได้ครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการสร้างโค้ดทั้งหมดนี้ให้กลายเป็น web app นั่นเองนะครับ แล้วก็เราก็จะได้ลิงก์ web app ขึ้นมาใช้งานนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่เรียบร้อยครับ เราได้ลิงก์นี้นะครับ เป็นลิงก์ web app แล้วนะครับ ทีนี้เราอยากทดสอบก่อนเราก็กดเสร็จสิ้นไปก่อนนะครับ มาที่การทำให้ใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือกเมนูล่างสุดครับ การนำการทดสอบไปใช้งานนะครับ เพื่อให้มันสร้างลิงก์ทดสอบขึ้นมาให้เราแบบนี้นะครับ นี่คือลิงก์ทดสอบนะครับ เราก็คลิกทดสอบได้เลยครับ นี่นะครับมาเรียบร้อยนะครับเนี่ยก็จะเป็น เมนูหน้า sign in นะครับแล้วก็ sign up นะครับแล้วก็คลิกนะครับนี่นะครับก็จะสลับมา sign in sign up แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราคลิกขวานะครับที่ว่างนะครับไปที่การตรวจสอบนะครับไปที่ console นะครับนี่เราจะเห็น error นะครับ เพราะว่า error ตัวนี้มันจะมีการนะครับ ดึงภาพมาไม่ได้มันก็เลย error นะครับเนี่ยนะครับมันมี error อยู่เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปทำการ อัปโหลดรูปภาพขึ้นมานะครับเนี่ยรูปภาพ เนี่ยครับสองภาพนี้นะครับ sign in sign up นะครับ ซึ่งตัวนี้เขาก็จะบอกให้เรานะครับ มีลิงก์ให้เราดาวน์โหลดอยู่นะครับนี่ image download นะครับ ไปโหลดลงมาแล้วก็อัพมาขึ้นบน Google Drive แบบนี้นะครับแล้วก็ทำการแชร์นะครับอย่างเช่นตัว sign in เนี้ยนะครับผมก็จะคลิกนะครับแล้วก็รับลิงก์ นะครับรับลิงก์ เปลี่ยนทุกคนที่มีลิงก์อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับเสร็จสิ้น เอาลิงก์นะครับของ ภาพนี้มานะครับ จากนั้นเอาไปใส่ตรงไหนนะครับนี่นะครับ เอามาใส่ในไฟล์ index นี่นะครับเนี่ยครับบรรทัดที่ 84 จะเป็นภาพ sign in svg นะครับให้เรา เอาลิงก์จากที่เราก๊อปเมื่อสักครู่นี้นะครับเอามาแทนที่ตรงนี้ Ctrl V ลงไปแบบนี้ครับ แล้วก็ให้มาแก้นะครับลิงก์นิดนึงนะครับจาก slash com slash file slash d นี่นะครับให้เปลี่ยนเป็น com slash uc นะครับแล้วก็ question mark id มีค่าเท่ากับแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนี้นะครับ slash view นี่ลบออกไปเลย sharing นี่ลบออกไปเลย นะครับให้มันมีแค่ id ของภาพนี้แบบนี้ก็พอ นะครับ เมื่อทำแบบนี้เสร็จนะครับให้ก๊อปตัวนี้แหละนะครับเนี่ยทั้งหมดนี้ก็ได้นะครับ Ctrl C มานะครับเอามาตรง sign up svg นะครับ Ctrl V ไปนะครับแล้วเราก็มาเอา ID ของภาพนี้ sign up เนี่ยนะครับคลิกขวารับลิงก์นะฮะ รับลิงก์ของ sign up นะฮะ ดูตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนที่มีลิงก์จะมีอินเทอร์เน็ตจะดูได้ต้องเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับอย่าให้เป็นจำกัดนะครับ แล้วก็รับลิงก์นะคัดลอกลิงก์มานะครับเสร็จสิ้นนะครับ พอได้ลิงก์เสร็จ เราก็จะเอามาใส่เหมือนเดิมนะครับอาจจะวางไว้ตรงไหนก่อนก็ได้เพื่อต้องการเฉพาะ ID มันนะครับนี่ครับ เอาเฉพาะ ID ของภาพนี้มานะครับนี่ครับ ตั้งแต่เลข1มาจนถึงก่อน slash view นี่นะครับ Ctrl C มาแล้วก็เอามาแทนที่ ตัวนี้ Ctrl V ลงไปตัวนี้ก็ลบทิ้งครับนี่นะครับวิธีการใส่รูปไม่ยากนะครับ แล้วก็กดปุ่มบันทึกครับ กดปุ่มบันทึก เดี๋ยวเรามา refresh ดูใหม่สินะครับยังจะมี error อยู่ไหมหายแล้วนะครับนี่ไม่มี error แล้วนี่มีภาพปรากฏแล้วนะครับเนี่ยนะครับ sign up sign in นี่ครับมีภาพมาเรียบร้อยนะครับ นอกนั้นก็ ไปเปลี่ยนข้อความนะครับ ให้เป็นภาษาไทยตามที่เราต้องการนะครับ ว่าเราต้องการใช้คำว่าอะไรนะครับ เหมือนที่ผมเปลี่ยนนี้นะครับ เนี่ยครับผมก็เปลี่ยนเป็นคำว่าระบบลงชื่อเข้าใช้ชื่อผู้ใช้รหัสผ่าน นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เราไป ประยุกต์ใช้งานต่อว่าเราจะใช้ข้อความว่าอะไรนะครับ ให้เป็นภาษาไทยตรงไหน นะครับ ก็มาเปลี่ยนตรงไฟล์ index นี่แหละนะครับ ก็ไล่เปลี่ยนเอานะครับ เนี่ย placeholder email ภาษาอังกฤษก็เป็นอีเมลภาษาไทย password ก็ใส่คำว่ารหัสผ่านอย่างเงี้ยนะครับ sign up อย่างนี้ก็เปลี่ยนเป็นลงทะเบียนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไล่แก้เอาตามนี้แหละนะครับเนี่ยนะครับภาษาอังกฤษก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทย sign in นะครับก็เป็นระบบลงชื่อเข้าใช้นะครับ username ก็จะเป็นชื่อผู้ใช้ password ก็เป็นรหัสผ่านแค่นั้นเองนะครับ ส่วนฟอนต์นะฮะถ้าต้องการเปลี่ยนเป็นฟอนต์ Google Font ไทยก็มาที่ไฟล์ CSS นะครับ แล้วก็ บนสุดเลยนะครับบนสุดเลยนะครับเนี่ยบรรทัดที่ 6 นะครับ ถ้าอยากได้ฟอนต์อะไรก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลยเป็นอย่างเช่นเป็นฟอนต์ prompt ก็ PROMPT เงี้ยนะครับ เราก็จะได้ฟอนต์ไทยเป็นฟอนต์ prompt แค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็ไปลองนะครับ ประยุกต์ตกแต่งใช้งานนะครับเว็บไซต์เว็บแอปตัวนี้นะครับ ซึ่งนะครับ ขอมอบ Credit นี้ให้กับนี่แหละนะครับ คลิปสอนนี้ของนะครับ IME Creative นะครับ แล้วก็นี่นะครับเว็บนี้นะครับ ที่มีการแชร์โค้ดให้เรานะครับ ให้เราได้เอามาพัฒนาต่อนะครับ ก็ขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ